สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลิซ่ากันดีกว่านะเพราะวันนี้เนี่ยลิซ่าออกงานที่ F1 นะครับที่ Las Vegas จากที่แฟนๆเนี่ยเขาลุ้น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 กันว่าลิซ่าจะไปหรือเปล่านะ เพราะจู่ๆเนี่ยก็มีคนเจอลิซ่าอยู่ที่ Las Vegas พอดิบพอดีกับช่วงที่จะจัดงาน F1 ลุ้นกันไปลุ้นกันมาตอนนี้ลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมงาน F1 กลางปี Las Vegas ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยลุคที่แบบสวย CEO สาวท่านหนึ่งมากเลยนะครับสูทด้านนอกแล้วก็เสื้อสีส้มด้านในที่จะมีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ทางงานเองเนี่ยก็โดนลิซ่าตกไปเต็มๆเลย ทั้งมาคอมเมนต์นะครับ มาใช้เพลง Moonlit Floor ของลิซ่าเพื่อต้อนรับลิซ่าใน Instagram ด้วยลิซ่าเข้างานปุ๊บสื่อก็รุมถ่ายรูปกับ backdrop เนี่ยสวยๆ ปังๆ เลย ห้อยป้าย VIP เดินมากับพี่อลิสตั้งแต่ที่คุณแอเรียลนะครับเขาลงคลิปวิดีโอว่าแต่งหน้าลิซ่าลุคนี้นะแฟนๆก็กรี๊ดละหนึ่งคิดว่าลิซ่าจะออกงานอะไร F1 แน่ไหม F1 เถอะนะสุดท้ายแล้วลุคนี้ก็ได้ปรากฏตัวที่งาน F1 จริงๆ CEO สวย glam นะครับขนาด Las Vegas เนี่ยยังคอมเมนต์เลยว่า the gram is gramming คือ glam ของจริงเลยนะครับลิซ่าสวยเป๊ะปังมาก ในงานจะมีโมเมนต์อะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราทยอยอัปเดตอีกทีละกันนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้หลังจากที่ลิซ่าจบแฟนมีต5ที่ไปพักผ่อนได้แป๊บเดียวเท่านั้นลิซ่าก็ลุยงานต่อเลยแถมยังเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานด้วย LISA X Formula 1 แฟนๆทุกคนสามารถตามไปนะครับส่องลิซ่าในงานครั้งนี้ได้ที่ #LisaAtFormula1 หรือว่า F1 Las Vegas GP และเป็นยังไงบ้างกับลุคออกงานในวันนี้ของ Boss Lisa นะครับ คอมเมนต์มากันได้เลยเต็ม 10 เท่าไหร่กับความ The Gram is Gramming แล้วก็ความ CEO สาวท่านหนึ่งนี้จาก We Are LLOUD วันนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันต่อฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ อันยอง